โรคมะเร็ง เป็นเลือดเลือดเม็ดเลือด เสร็จทีนี้พอกินยามาได้ประมาณหกปี ก็เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล เสร็จทีนี้คุณหมอก็ให้กินยา ละลายริ่มเลือดไขมันความดันอันนี้ก็มาพร้อมเลย พอกินยาละลายริ่มเลือดเสร็จทีนี้ เลือดออกทางเดินอาหาร พอเลือดออกทางเดินอาหาร เราก็มีอาการซีด คุณหมอก็ บอกให้ไปส่องกล้อง เสร็จทีนี้ ก็ ต้องรอเวลาส่องกล้องอะ เสร็จทีนี้เลือดเราออกเยอะ ก็ต้องไปให้เลือด ก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่ เกือบปีอะต้องให้เลือด พอเลือดหมดก็ต้องไปให้เลือด พอหมดแล้วก็ต้องไปให้เลือด ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จน มีเพื่อนบอกว่าให้ไปหมอเขียวตอนนั้น เราเราไม่รู้หรอกว่าศูนย์หมอเขียวอยู่ที่ไหน หมอเขียว เราก็รู้ว่าหมอเขียว เราเคยรู้รู้ว่าหมอเขียวเคยไปที่บ้านป้าเนียนน่ะ ที่วังปริงอ่ะ แต่เราก็ไม่เคยไป ไปไปดูว่าหมอเขียวหน้าตาเป็นแบบไหน เสร็จทีนี้เราก็ให้ลูก ให้ลูกเปิด YouTube ให้ดู ตอนนั้นพอเปิด YouTube อาจารย์ อาจารย์บอกว่า ฉี่ของคนเราเนี่ยเป็นยาละลายริ่มเลือด เราจะไปกินฉี่ของฝรั่งทำไม เราก็กลับมา กินฉี่แล้วก็ปรับอาหารให้จืดลง กินอยู่ ระยะหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่ามันหายแล้ว ไอ้ที่เลือดออกใน ทางเดินอาหารมันหายแล้ว พอมันหายเราเราก็ไม่ เราก็กินฉี่ต่อต่อมา กินบ้างไม่กินบ้าง อาหารเราก็กินเหมือนเดิม พอเรากินอะพอเรากินยาไปถึงอายุเก้าจนเข้าปีที่เก้า เราก็มีอาการเหนื่อย เดินไปไหนนิดเดียวก็เหนื่อย ทำอะไรไม่ได้ก็เหนื่อย ก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ ยาตอนนั้นนะที่ที่เรากินน่ะ มันจะทำให้ หัวใจเราอะเยื่อหุ้มหัวใจเราอะมีน้ำเข้าไปอยู่ ก็ส่งไปเอ็กโคหัวใจเขาบอกมีน้ำ คุณหมอก็เขาก็ให้ยา ความดันหัวใจ หัวใจเราจะเต้นช้า แล้วก็ขยายหลอดเลือดหัวใจ เราก็กินมาเรื่อยๆ พอทีนี้ตัวเราบวมมาก คุณหมอก็ ตอนนี้ค่าไตเราไม่ค่อยดีแล้ว คุณหมอบอกค่าไตไม่ค่อยดี คุณหมอก็บอกว่าให้มากินยาโรคโรคไต พอหลังๆมาน้ำท่วมปอด น้ำท่วมปอดท่วมหัวใจ หัวใจก็วาย ทีนี้ เราต้องเข้า ไอ ซี ยู เป็นประจำเลย เกือบสองปีที่เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาล มาอยู่บ้านประมาณสามวัน เราก็ต้องเข้าไป ไอ ซี ยู แล้ว เป็นสิบวัน เป็นสิบห้าวัน หลังๆก็เป็นเดือนนอน ไอ ซี ยู เสร็จทีนี้เพื่อนไปเยี่ยม เพื่อนบอกให้ไปหมอเขียว ตอนนี้อาจารย์หมอเขียวมี มีไข้อยู่ที่ชะอวด เราก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราก็มาเลย มา มาที่เนี่ย มาที่สวนสอง ตอนนั้นเป็นไข้พระไตรปิฎก ก็บอกว่าอีกสองวัน ถึงจะมีไข้สุขภาพ เราก็กลับไปแล้วก็กลับมาอีกสองวัน ตอนแรกๆ คุณหมอบอกว่า คุณหมอโรคหัวใจกับคุณหมอโรคไตบอกว่า คุณต้องไปหยุดยาสี่เม็ดที่คุณกินนะ ยาโรคมะเร็งอ่ะ ถ้าคุณไม่หยุดอ่ะ คุณหัวใจคุณไม่ไหวนะ แต่กลับไปถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่า หยุดไม่ได้นะ พอ พอคุณไม่กินยาเนี่ย โรคจะกลับมาและจะดุมันดุกว่าดุกว่าเดิม รักษายากกว่าเดิม แล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี เราก็มาอาจารย์หมอเขียว สิ่งที่เราพบว่าอาจารย์หมอเขียว ที่เราไม่เคยเข้าค่าย แต่เราดูใน YouTube ดูบ้างไม่ดูบ้าง พอมาเราเข้าค่ายเราเราฟังธรรมะอาจารย์หมอเขียว เราเรามีความรู้สึกว่าเราทึ่งมาก เราบอกธรรมะแบบนี้ก็มีด้วย แล้วเราก็คิดว่าทางนี้เป็นทางที่เราเลือก เราก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราทิ้งยาสี่เม็ดอันของโรงพยาบาลเลย คุณหมอก็บอกว่าถ้าคุณไม่กินยา คุณต้องเซ็นว่าคุณไม่รับยา บอกได้ค่ะ จะเซ็นเซ็นไม่รับยา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ห้าปีแล้วที่ไม่กินยา ค่ามะเร็งก็ยังเป็นศูนย์อยู่ค่ะ แค่นี้ค่ะ
อันนี้ยินดีให้เผยแพร่ไหมคะ
ยินดีให้เผยแพร่ค่ะ
ทุกช่องทางไหมคะ
ทุกช่องทางค่ะ
สร้างไทยเจริญ